ล่าสุดนะครับตำแหน่งนี้ไม่ได้ตังค์นะครับนอกจากถูกหวยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆศาลวันที่นะครับอาแอดนะที่นี้ไม่ใช่สมบัติเมธานีนะครับอาแอดโกศลเกรียงศักดิ์นะครับ ที่พอรู้จักดีที่รู้จำแม่นนะครับ รองพันนะครับรองพันสุวัฒน์เทียมพัฒน์นะครับ วัดหนองสโหนจะเป็นเจ้าคุณไว้นี่ละ นิมนต์ครับ นะโปรโมชั่นมหาลองจ่อยนะครับมี ขอไมค์ย่าตลอดแล้วเลี้ยงดูลูกหลานเป็นอย่างดีด้วยบุญบารมีของท่านนะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้มากแล้วนะครับรู้ตัวนะครับสิริชัยก็เหมือนกันกับผมนะ อายุก็มาก
ฮะกลัวกล้องเสียโอ้ยไม่เสียคนนี้ถ่ายได้
ทั้งลบนะครับแม่ยายเจ้าคุณพรุ่งนี้ก็ต้องไปนู่นเนี่ยถามว่าอยู่บ้านไม่ได้คิดว่าจะอยู่เฉยๆด้วยหลายคนเอ้ลองที่ทำไมไม่มาทุกคืนไม่ได้อยู่ถ้ามีลอง จ่อยลองอะไรเยอะแยะเพราะพวงอะไรหน้าเขาเตรียมไว้ให้ผมแล้ว เราไปทำหน้าที่ช่วยกันงานใส่ซองแล้วก็ช่วยฟรีอีกนะครับไม่ต้องกลัวหลังจากพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมจบ ก็อย่าเพิ่งกลับวันนี้ เตรียมให้กระเพาะปลาชัดเจน หลังจากพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมเสร็จใช่ไหมลองจ่อยก็จะมีกระเพาะปลาเนาะลองจ่อยเนาะ
เดี๋ยวลอง
เมื่อกี้ แม่ครัวส่งซิกมาบอก อย่างร้อนๆเลยวันนี้ กระเพาะปลาเสียเตี้ยบอกที่ใหญ่เลยครับตรงนี้ ดูที่ดูเก้าอี้พอไหมพี่ช่วยกันดูครับ เชิญด้านหน้า
แล้วก็แขกเรือที่จะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
คุณย่าเชิญก่อนนะครับเดี๋ยวเรายังไม่ถึงเวลา 2 ทุ่มนะครับวันนี้
มาร่วมสักการะ
ครับผม
ศพคุณแม่ฉอ้อนด้วยนะ <laughs> ต้องขออนุญาตนะครับเสียงแหบแล้วนะครับท่าน ตระกูลสมบูรณ์พร้อมทีมงานนะครับแล้วก็มีท่านธวัชชัยทองทัพนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระขวัญ นะครับเลยท่าน นะครับเนี่ยน้องสาว
ก็ลูกหลานมากันเยอะ
มีความผูกพันมากกับคุณแม่นะครับเพราะว่าดู
น่าจะ 400ขึ้นอ่ะผมดูกันเยอะ
นี่ยิ่งคนเสียงไม่ค่อยหล่ออยู่แล้วเลยไปขาดหัวนี่มันจะขาดคะแนนเสียงไปนะพี่พรนะ
มานะเดี๋ยวนะถ้าประคับถ้าว่าลองจ่ายเป็นคนจ่ายค่าเครื่องเสียง
เสร็จ วันนี้ปู่จะเสียอีกเท่าไหร่เนี่ย
ผมยังน้องชายพี่พรไม่เป็นอย่างนี้นะ
จะเสียอีกเท่าไหร่ในวันเนี้ย
ยอมหมดตัวอยู่แล้ว
แล้ว
ทำอะไรทุกอย่างเพื่อเขาอยู่แล้ว
ผมไม่เพิ่มคนขับนะครับ นี่พี่ก๊อฟไม่เพิ่มคนข้างกาย
ทำหน้าน่ารักเลยยิ้มยิ้มยิ้มเห็นฟันเลย
เออ
ลูกนั่งพอแล้วครับ
เราพูดอย่างเราไปเล่นที่เนาะ
เก๊กหน้ามานานแล้ว
ถ้าไม่มีพี่ป๊อตวันนั้นน่ะ ก็น่าจะไม่มีรองเสือ
ผู้ใหญ่มาดิผู้ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วไปหาแล้ว
โหลน้อง
พี่ใหญ่ผมมาแล้ว
เสิร์ฟน้ำนิดนึงนะครับเสิร์ฟน้ำ
ผมสบายใจแล้ว
อย่าเพิ่งให้พี่น้องเรา
เชิญ พี่
ต้องหิวนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาเป็นประธานนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเนาะ พี่น้องทองบัว พี่น้องทองบัว เนี่ยยอดนะขอบคุณหลายๆด้วย เราพี่ใหญ่ตุ่ม มาเนี่ยเมื่อคืน แต่ผมเลี้ยวซ้ายพ้น พี่ได้ดังไหน ฮะ
ท่านรองเวลาพอดีแล้วนะครับ ท่านรองสั่งได้เลยนะครับจะเริ่มเลยหรือเปล่า
ครับ เอาลงแว่พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับด้านในพร้อมแล้วครับ
อ๋อ
ในพร้อมแล้วเชิญครับ
เอาทีนี้เดี๋ยวเอาไมค์ไปนะครับผมนี่สิ
เชิญผู้ใหญ่
เพชรดาประภัยค่ะ
ท่านรองเชิญครับ ท่านรองวิเชียรชัยวิริยะโชติครับรองนายกเทศมนตรีเมือง
นะคะ ขอเรียนเชิญนางสุดใจเราะหมัดนะคะปลัดอาวุโสอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญท่านปลัดครับ ครับ
สำหรับผู้จุดธูปหน้าศพบอกกล่าวคุณแม่ฉอ้อนหาดซายนะคะขอเรียนเชิญนายโกศลเกรียงศักดิ์นะคะอดีตกำนันตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้ใหญ่ ที่ลูกๆหลานๆให้เคารพความเคารพนับถือครับ RS นะครับ ขอบคุณมากครับ เชิญ ท่านอบต.มงคลครับทายกเชิญครับ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ อัพยากตาธัมมากตเมธัม กุศลายสมิงสมเยกามาวจลังกุศลารัมมนังวาสัทธาลัมมนานังวาโพธาปาลัมมนังวาสมิงสมเยภัตโตโหติอวิเคโปโหติเยวาปนัตตาสมิงสมเยอัญเยปิอาทิปเทจะสมุปันนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลัง ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทตาตกตโมรูป ขันโทยตปัจจุปัน อาชาตังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเลวาสันติเกวาตเทกาจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิเปตวาอายังวุจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังฆหิตังสัมปโย เวปโยโคสัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอาสังฆหิตัง ชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาคณาภาโพพุทโธจโนโคโนปะละโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิ ยโตปฏิปยปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสัจจิกา ปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมเทนาตินาเหวังปุค อุปลาปฏิสัจจิเพโยสัจจิกา ปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิเสนาติมิจา เยเกติกุศลธรรมาสัพเพเตกุเนตยปัจจโยอุปเนตยปัจจโยกปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับ
จัดโต๊ะก็ทำแป๊บหนึ่งครับ
ทำความเรียบร้อยนะครับ
โอ้ อาเลย
ประโยชน์ และความสุข ความเจริญแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศไปให้ คุณแม่ฉอ้อนหาดทราย ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว หากดวงวิญญาณของท่าน ไปมีทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากดวงวิญญาณ ของคุณแม่ฉอ้อนหาดทราย ไปมีสุขแล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และได้รับผลแห่งทาน ตามเจตนา ของลูกๆหลานๆของญาติทั้งหลายได้อุทิศให้ในวันนี้ ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุสาธุ
ท่านพระอาจารย์เกิดหลวงตาเกิดนะครับทางเจ้าภาพให้ความเคารพนับถือมานับ 50-60 ปีครับ ตั้งแต่ ทางคุณลุงเคย คุณย่าชะอ้อนนี่ เป็นโยมอุปถากมาโดยตลอดนะครับท่านรองวิเชียรชัยวิริยะโชคนะครับแล้วก็ ซอแอดนะครับอนงชัยวิริยะโชควันนี้มาทั้งสองท่านนะครับ ครับผม ชุดต่อไปก็เตรียมนะครับเดี๋ยวผู้ใหญ่วารีท่านจะบอก
พร้อมแล้วถวายเลยนะครับ
นับ
นับ
1
1
2
2 3
3 ประเคน
สาธุ
ส
ส
ค่ะ
าธุ
าธุ
สำหรับเจ้าภาพชุดที่2นะคะขอเรียนเชิญ คุณโกศลเกรียงศักดิ์นะคะอดีตกำนันตำบลทุ่งมหาเจริญนะคะ คุณวิภาวดีเกรียงศักดิ์นะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลทุ่งมหาเจริญค่ะคุณชัยยันเกรียงศักดิ์นะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่18ตำบลทุ่งมหาเจริญค่ะ คุณนฤมลบุญเพ็งอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขออภัยค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่1ค่ะคุณปานี
ครับผม
สุดาค่ะ คุณกนกนุชหลวงสนามค่ะคุณธีรวัฒน์เกรียงศักดิ์ค่ะ คุณโสภินันท์เกรียงศักดิ์ค่ะทั้ง8ท่านเรียนเชิญค่ะ
เชิญครับจากท่านอาเอสนะครับอดีตกำนันตำบลทุ่งมหาเจริญ นะครับท่านโกศลเกียงศักดิ์นะครับนำทีมเชิญครับ อันนี้ญาติผู้ใหญ่จากวังน้ำเย็นนะครับ ซึ่งอยู่กับเราตั้งแต่ผมเล็กๆนู่นครับ
เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะไม่ต้องคุกเข่าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นับ1 2 3ยกมือสาธุ
สา ธุ
สาธุค่ะ สำหรับเจ้าภาพชุดที่3นะคะเป็นชุดนำโดยคุณแม่ประทุมสุขทิศนะคะน้องสาวคุณแม่ฉอ้อนหาดซายนะคะเหลือคนเดียว คนเล็กสุดนะคะ
ครบไปยังครับ นับ1 2 3สา
สาธุ
ส
ธุ
ค่ะ
าธุ
สำหรับเจ้าภาพชุดที่4นะคะ นำโดยคุณอภพลปากุดเปงนะคะอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่8บ้านรัชสังนะคะคุณนารีปากุดเปงคุณอำนาจปากุดเปงคุณรุ่งนภาปากุดเปงค่ะ คุณยถาลาสิทธิ์ประธานชุมชนย่อยที่14เทศบาลเมืองสระแก้วนะคะคุณสมทรงราสิทธิ์คุณประมวลแก่นสาร คุณวินยูสิทธิโททั้ง8ท่าน
เชิญครับ
เชิญค่ะต้องขอบคุณเจ๊นาลีด้วยนะคะวันนี้ทอดลูกชิ้นเลี้ยง
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
ทั้งวันเลยค่ะ คุณนายค่ะ
นำ
มาครบ8ท่านพอดีครับ
ทีม ปากุดเป่งโดยเจลี
เสร็จแล้วจะขยับเข้าไปใกล้ๆยกพานขึ้นนับ1 2 3
สาธุค่ะ
ถวาย
ในนามของเจ้าภาพขอบคุณพี่น้องบ้านลัดกระสังเทศบาลเมือง สระแก้วชุมชนย่อยที่ 14 นำทีมโดยผู้ใหญ่อำพลปากุดเป่ง น้อง
หนูอย่าโยกไปข้างหน้า
เชิญครบแล้ว8ท่านนั่งเดี๋ยวครับเดี๋ยว พร้อมๆกันนะครับพร้อมๆกันนับ1 2 3 สาธุ
สาธุค่ะ
ในนามของเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณพี่น้องบ้านหนองเสม็ดนะครับ ตำบลสระแก้วอำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วนะครับ
สำหรับเจ้าภาพชุดที่ 6 นะคะนำโดยคุณประสงค์สะปทุมค่ะ คุณสำเนียงสะปทุมคุณพาลิสาสะประทุมคุณอดิศรสะประทุมคุณอุษาสะประทุมคุณธนบดีทองขันคุณธงชัยโสดาราม และคุณพิมรพัฒน์มานะสวัสดิ์ทั้ง 8 ท่านขอเชิญค่ะ
เชิญครับทั้ง 8 ท่านครับพี่น้องจากบ้านหนองสโหนนะครับนามสกุลสะปทุม
ในเข้าเสริมเลยค่ะ
ขาด2คน
ผู้ใหญ่เปิด
นับ1 2 3 สาธุ
สาธุค่ะ
สงสารหลงอาทวน แขนเสียเลยสองงานนี้ นั่งยิ้มนั่งยิ้มหลอกชีพเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะไปเหมาซกเล็กอยู่บ้านพนะเขารายชื่อไม่ขึ้นโอ้โหแน่นอนเลย สงวนลิขสิทธิ์น่าดู
นับ1 2 3 สาธุ
สาธุค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณแม่เสงี่ยมละเมียดนะคะแล้วลูกๆบอกว่าเสงี่ยมละเมียดทั้งคณะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผมในนามของ
ไม่รู้ว่าสมจันทร์หรือว่า
สมจันทร์ครับอันนี้ของแท้ครับของแท้ท่านผู้ใหญ่ฤทธิ์
สมจันทร์แท้ใช่ไหมคะ
อันนี้ของ
นับ1 2 3 สาธุ
สาธุ
ผู้ใหญ่มาได้เหลืออีกกี่ชุดครับ
ชุดที่ 9 ชุดสุดท้ายค่ะ
ครับผม
มาจาก คลองร่วมนะคะ
มาจากบ้านคลองร่วมครับปราจีนบุรี
คลองร่วม ค่ะ
ตระกูลสะทองล้วนๆนะครับเชิญดูที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
คนนี้บอกว่า
ว่าน่าจะถูกอีก
นามสกุลก็แน่นหนาแล้วค่ะมีคลองด้วย
นามสกุลแน่น
สำหรับการเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมคืนนี้นะคะ มีทั้งหมด 9 ชุดนะคะก็ขอขอบคุณคณะเจ้าภาพ ชุดสวดอภิธรรมทุกท่านนะคะ หมดแล้วค่ะ
ปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวั
ธรรม
ช
ในคืนนี้คืนที่5ก็เสร็จสิ้น ไปได้ดีนะครับแล้วก็
นะครับ พรุ่งนี้เช้าก็นิมนต์พระคุณเจ้าฉันเช้าที่นี่
ครับ
เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ทุกวันนะครับ
คุณผู้ชายนะครับ ขอบคุณปัตเทียมพัฒน์นะครับรองอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นะกับคุณป้านะครับเราต้องขออนุญาต
ลองใจว่าไหมไหวไหมเสียง
ขอบคุณท่าน
หันด้านนี้หันด้านนี้
โกศลเกียงศักดิ์นะครับท่านกำนันอดีตท่านกำนันทุ่งมหาเจริญนะครับขอบคุณท่าน
หันมาหันมา โอเคเรียบร้อยครับ
สจมดแดง นะครับน้องสาวนะครับ
ครับมอบเงินกองทุนขอบคุณมากๆครับจ้าจ้าจ้าโคตรโชคอะไร หมดนิดเรียบร้อยแล้วไปดูแลพวก เชิญครับท่าน เรียกใครนะ ปาติ้วปาติ้ว เอาปาติ้วมานี่ เอาดูมาสวัสดีสวัสดีสวัสดีเชิญครับเชิญครับ
หลาย
แต่ผมไม่ได้มาเพราะผมอยู่ที่วัดน้ำซับเป็นพิธีกรงานบวชนาคให้
เดี๋ยว ดูก่อนว่าใครจะกินเยอะ
พีโอขนส่งสระแก้วนะครับผมลูกบวชนาคสององค์เลย
เป็นไงฝีมือแม่ครัวแถวนี้
แล้ววันที่9เช้ามาอยู่ที่นี่ตลอดนะครับมาอยู่ที่งานย่าอ้อนตลอดนะครับ
หาที่นี่สักคนดิ <laughs>
ผมทำทุกอย่างเป็นทั้งที่ปรึกษาเป็นทั้งสคเป็นทั้งรองประธานสภารับหลายตำแหน่งตอนนี้พักผ่อนนะครับ
อย่าให้บกพร่องนะโต๊ะเนี้ย
วันที่ 13อย่าลืมนะครับเราก็ว่าไปอายัดฟังอยู่ นั่งก่อนผู้ใหญ่
โอ้ยไม่ยอมคุยกันเลย
หอยทีมงานก่อนนะพี่น้องบ้านธงมหาเจริญวังน้ำเย็น
กินกันอย่างเดียวเลยไม่คุยกันเลยนะ
นะครับ
คุยกันหน่อยก็ได้
บ่าย 2 โมงที่วัดหนองสโหนนะครับ จะเริ่มทอดผ้าไตรบางสกุล นะครับแล้วก็จะเคลื่อนศพออกจากบ้านประมาณ2 โมงเช้า
อร่อยอร่อย
2 โมงเช้านะพุทธลองเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะกลับพร้อมท่านอาจารย์เกิดกับหลวงพี่สนิทไม่เป็นไร เดี๋ยวให้แม่บ้านกับ ลูกพันหนึ่ง -30นะครับที่มอบเงินกองทุนนะครับทหารพราน
เป็นไงมั่งฝีมือแม่ครัวบ้านหนองสโหน
นะครับให้กับน้องมณิษนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับท่านด็อกเตอร์หลายๆท่านนะครับบางทีผมไม่ได้เอ่ยนามอาจารย์เกิดก็80กว่าแล้วพวกผมก็ต้อง60แล้วครับไล่มาเรื่อยๆอาจารย์เกิดอีกถือว่าแข็งแกร่งนะครับดีใจเป็นอย่างยิ่งครับได้ยินเสียงจากปากของเสี่ยสิริชัยงานนี้มาช่วยย่าชาวบ้านขอบคุณครับ
แข็งแกร่ง
ครับ
แสงสีเสียงชัดแจ๋วต้องสิริชัยวิดีโอ แค่นั้นแหละ ไม่ได้คุย อ้าวลองจ่อยแล้ว มาลิมีอะไรไหมเอามา
โอ้ไม่ยอมพูดยอมคุยกับเขาเลยนะ
ไม่มีเนาะเอาเป็นต้อนรับแขกนะครับผมก็แค่นั้นนะครับคงจะกลับแล้วผมมากับท่าน
เขาอย่างเดียวเลย
ด่าแม่งเลยตัว
โอ้อย่าเฝ้าด่าเด้อวิดีโอกำลังถ่ายอยู่เด้อ
กูโดนมาแล้ววะ
<laughs> อย่าไปนินทาไผเชียวเด้อ
วานไอ้นั่นวานไอ้หน้าปังคือกันโอ้ยมันเอาวิดีโอมาถ่ายอย่างดีแต่ว่าหนูจะแปลลงนี่นะมาเป็นสิบสิบคน วานปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยมึงดีจาก15 มือเอาเนาะ
ทุกท่านนะครับที่มาร่วม
โอ้ยแซ่บบ่เนาะ
ฟังพระสวดพระพิธรรมนะครับทางเจ้าภาพนะครับทางอำเภอหาดทราย
แซ่บเนาะ ฮะ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
จ้าซดน้ำซดน้ำ
ทุกท่านเลย
แขวบ่มียำกันซดน้ำเอาก็ได้ตัว
ต้องขออภัยด้วยนะครับที่บางท่านเราอาจจะไม่ได้ต้อนรับ กระเพาะปลากันไปเรื่อยๆก่อน
ไหนล่ะหลานสาวไอ้นั่นล่ะ
นะครับเราก็ ถ้าไม่พอก็เลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลยนะครับ
แล้ววันอาทิตย์มาช่วยเสิร์ฟน้ำนะว่างไหมล่ะ
ขอบคุณทางท่านปลัดอาวุโส เขาชะกัน
อันนี้ใคร
นะครับ ขอบคุณทางท่านด็อกเตอร์
มีเอ้ยตาอีเหมือนกันเลยอันนี้แขกหรือเปล่าน่ะ
นะครับ ขอบคุณเลี้ยง นะครับ ใครอยากได้ช้างไปเลี้ยงเอาไปดูเล่นนะครับฝาก
ช่วยงานอะไร คุณย่าคะ
ทางท่านพี่เนยได้เลยนะครับพี่เนยจะแจกช้าง
เสิร์ฟน้ำยังได้เสิร์ฟน้ำไหม
นะครับ
เสิร์ฟแล้ว แล้ววันเสาร์มาวันเสาร์วันอาทิตย์มาไหม
ไม่ต้อง
มานะไม่มาตัดญาตินะ
ผมไม่ต้องการช้าง
ญาติตัดญาตินะ นะ
ชวนเล่นก็ได้
ดูหลานสาวนี่หลานสาวสวยนะคะหลาน
พวกกัน
ไหนไหนคนไหนคนไหน
สาวสวยได้ย่านะคะหลานสาวอ่ะ
ยังคงดูแลเรื่องพี่น้องชาวไร่อ้อย
ไม่ต้องปิดหน้าเขาหรอกเปิดหน้าเลยเหมือนย่าเลย
นะครับ เนาะเดี๋ยว
เราสวยเราสวย
คง เอาแค่นี้
โชว์หน่อยเราสวยเราต้องกล้าโชว์
เพราะไม่ไหวจริงๆนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยว
โชว์น่ะเห็นไหมน่ะ หลานสาวย่า
โอเค
พูดไปเดี๋ยวพรุ่งนี้
แท้ๆนะจ๊ะสวยด้วย
พรุ่งนี้รับปากแล้วนะ ถ้ากล้องไม่เห็นแล้วเป็นเรื่องเลยนะ
วันศุกร์ก็มาได้แล้ว
<laughs>
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องมา3 วันนะศุกร์เลิกเรียนแล้วมานะ มาช่วยอีก
ผมว่าเดี๋ยวจะดู เดือน 10เดือนเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวก็ต้องน่าจะมาอีกอ่ะ เพราะ
ไม่น่าก็นี่มันมา
มาหรือมาแล้วบอก
มาแล้ว
ว่า อ๋อ อ๋อ
สองพี่น้องกันนี่ผมว่า
จับใจยายผิวเหมือนเลย
นี่ก็อยู่ทุ่งมหาเจริญ
น้ำกันมาแต่หลังตั้งแต่
ทุ่งมหาวิบัติ
อืม <laughs> ทำ <laughs> แสบตาเลยใช่ไหมอืม นี่
ฟังหนูแน่ฟังหนูแน่
เจ้าของโต๊ะจีน
กี่ถ้วยแล้วกี่ถ้วยแล้ว
ถ้วยเดียว
ถ้วยเดียวจริงหรือเปล่าจริงเปล่า แล้วที่กองอยู่ตรงนี้ใครกินเนี่ย คนนู้นนะโอ้ยลุงชี้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอ็นนั้นกันเยอะดิ อุ้ยอย่าพูดเสียงดังไงเขา
<laughs>